อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อันนี้เป็นพระกรุ
โห เก่า
อ่าอันนี้เป็นพระกรุ นะครับที่แตกที่อู่ทองเนี่ย เนี่ยแตกอู่ทองไม่นานเนี่ยพระกรุเนี่ย เนี่ยที่แตกที่อู่ทองไม่นานเนี่ยนะครับ อ่ะผมแบ่งปันหลวงพ่ออุตตมะก่อน ผมบอกนะผมเลี่ยมทองเก็บไว้เลย กิ่งปวเรศ ปีสามศูนย์หลวงพ่ออุตตมะ หลวงพ่ออุตตมะศักดิ์สิทธิ์ เก่ง มากผมใช้คำนี้ นะถามว่าพระเกจิเก่งๆที่วัตถุมงคลของท่านเนี่ย วิเศษเนี่ย ตอนนี้ยังไม่แพง
เก็บไปเลยครับ
นะตอนนี้ยังไม่แพง นะครับเอาไปเก็บกัน
เพราะเขาไม่รู้ไงว่าปลุกเสกวิธีเดียว
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าผมเป็นคนจริงใจผมบอกด้วยความจริงใจว่านี่คือพระกิ่งปวเรศที่ดี นะบ้านใคร มีข้อสงสัยว่าจะโดนทำคุณไสย เอาพระกิ่งนี้ใส่ขัน แล้วจุดธูปบอกน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำมนต์วิเศษ กิ่งปวเรศเป็นพระกิ่งที่ใช้ทำน้ำมนต์ นะ วันนี้ผมมีกิ่งปวเรศหลวงพ่ออุตตมะ ปีสามศูนย์ อยู่นี่ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกองค์องค์ละสองพันแปดร้อยบาท นะ เลี่ยงเราจะสวยในขณะที่กิ่งปวเรศปีสามศูนย์วัดบวรเสกพิธีเดียวกัน
อืม
องค์หลายหมื่น นะแล้วหลวงพ่ออุตตมะเก่งยังไงให้ไป search Google ดู
ทำไม่เยอะกิ่งทำไม่เยอะด้วย
ท่านถามว่าทุกคนไม่เยอะนะครับต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับท่านมาปลูกเสกพระวัดสุทัศน์และบวรตลอดอ่ะนะฮะ เมื่อไหร่ที่บ้านเรา นะครับเจอสิ่งไม่ดีให้เอาพระกิ่งนี้ใส่น้ำแล้วจุดธูปบอกน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทันทีครับ
มีกี่องค์
หกองค์
พระดีนะครับผมว่าพระดีมากเลย
เดี๋ยวผมดูให้ว่าถึงหรือเปล่า ได้ครับ นะฮะไม่แพง นะครับใช้คำว่ายังไม่แพง
อีกหน่อยแพงแน่นอน สวยแล้วก็วิธีเดียวกับที่เขาปลุกเสกกิ่งปาวเลส
นอกจากปลุกเสกพิธีเดียวกับกิ่งปวเรศปีสามศูนย์วัดบวรแล้วยังปลุกเสกนะในวังด้วยแล้วก็ยังปลุกเสกที่นะวัดท่านด้วย
สองพันแปดร้อยบาทค่ะ
ครับ อ่ะนะ อันนี้เป็นเนื้อ เมกพัทหลวงพ่ออุตตมะ ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ผมกล้าพูดแล้วว่าผมไม่ได้รวย นะครับ ด้วยนะ พระ ที่ผมมาแบ่งปันแฟนเพจราคาเท่านี้ แต่ผมมีความเห็นว่าเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ดี และยังไม่แพง เพื่อนๆนะ กำไรพุทธคุณ นะครับ อ่ะเนี่ย นะเมฆพัดหลวงพ่ออุตมะเพราะท่านเก่งท่านถึงทำได้ทุกศาสตร์วิชา และท่านก็นะฮะเรียนสืบตำนานผู้ผู้อ่อง นะฉะนั้นผู้ที่เล่นแร่แปรธาตุคือพระมหาสิทธาผู้ผู้อ่อง ซึ่งเป็นอาจารย์ของบุเรงนอง เมฆพัดหลวงพ่ออุตมะเอาองค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น นี่เมฆพัดอาภิสมัยบอกสร้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันสองร้อย บาท พิรยมแปดพิรยวีเก้าสิบทุกทุกท่าน ที่ใส่ตัวเลขมาผมใส่ไข่ปลาไว้ก่อน นะถึงพี่นิมนันเดี๋ยวผมดูให้
ลูกสะกดตะกร้อ
เออแต่ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า เนี่ยได้มาเนี่ย เนี่ยลูกสะกดตะกร้อวัดกาหลงนะผมไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า นะครับก็ท่านใช้ยันตะกร้อไง แต่ถ้า นะใครดวงตกให้แขวนเหรียญนี้เหรียญยันสามดวงพุทธาลัย
อัน อันนี้ก็จะไม่มีให้ใช้อยู่แล้วเพราะคนจะใช้กันจะหมดอยู่แล้ว
นะ เหรียญยันสามดวงพุทธาลัยวัดถ้ำขุนแผน ใครที่ดวงไม่ดีใครที่ดวงตกแขวนเหรียญนี้เอาอยู่ทุกด้านทุกปีทุกศาสตร์ นะ สองพัน บาทพิมพ์ปิดไปครับ มีเหรียญเดียว เหรียญยันดวงที่แม้แต่ใน YouTube นะครับเซียนพระ นะใหญ่ๆยังต้องเอาไปลง สองพัน บาทใครที่ดวงตกดวงไม่ดี นะครับแขวนเหรียญนี้ แล้วเห็นผลเร็ว นะเป็นเหรียญที่แขวนแล้วเห็นผลเลย
พี่ทิพย์
พี่ทิพย์นะ
โอ้โหเหรียญนี้ดีมาก
เป็นเหรียญที่ผมบอกเลยว่าแขวนแล้วเห็นผลเลย
มีกี่เหรียญ
โอ้โหมี
กี่เหรียญลูกเอามาหยิบมา
ไออันนี้เนื้อนี่ธรรมดานะอ่า เดี๋ยวแค่นั้น จะไม่มีอะไรเยอะ จะหมดไม่พอจะคนต้องการ
อันนี้เนื้อฉนวน นะเนื้อฉนวน
เรือระวะได้
อ่าได้เหรียญเนื้อวัดได้เหรียญ
เนื้อว่าได้อีกเหรียญ
นี่นี่นี่
ทำไมกว่าจะได้แต่ละเหรียญลำบากยากเย็นแท้ลูก
อันนี้ซื้อมาวันนัดนะเนี่ยงั้นไม่มีนะเนี่ยเพราะเราหมดแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวพี่โอ๊ตสามดวงนวะหนึ่ง
นะครับอ่ะทุกคนที่ปิดมาติดต่อ inbox มา สองเหรียญนี้ บอกได้คำเดียว นะโอไปเลี่ยม ใคร นะใครที่ดวงตกจริงๆใครที่ประสบเคราะห์กรรมจริงๆค่อยติดต่อมาเอาเหรียญนี้จากผม
เหรียญที่ใช้โลหะเก่าทำนะครับ
ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่แขวนแล้วเห็นผลเลย ผมเองก็แทบไม่เหลือแล้วครับ นะเป็นเหรียญที่ผมบอกครับว่าถ้าบอกว่าเหรียญยันสามนงพุทธาลัยนะพุทธคุณเหรียญนี้ แขวนเลยเห็นเลย นะครับจนที่ผมผมกล้าพูดว่าใครที่ไม่เชื่อพุทธคุณมีจริงอ่ะลองแขวนเหรียญนี้ดู นะเหรียญฉนวน นะครับให้สองเหรียญเหรียญละห้าพันใครเอาพิมพ์ปิดไป
หมดเลือกเก็บเหรียญเดียว
ก็เอาว่าใช้แล้วไม่ดีเอามาคืน แต่คนที่ได้ไปใช้ไม่เคยมีใครคืน
โอ้ ไม่เคยมีใครมาคืน มีแต่หาเพิ่มด้วยเอาไปให้ฝากคนนู้นคนนี้
ใช่อันนี้นะแหวนหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว เลี่ยมทองแท้ อันนี้กี่ยอดอ่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า นะหกมันเจ็ดยอด อันนี้ไม่ใช่หมวกเจ๊กครับ อันนี้แหวนพี่รอดหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว นะเลี่ยมทองหนาตับ นะก็ถามว่า เครื่องรางสมัยก่อนท่านไม่ได้มีโรงงานทำท่านต้องทำด้วยมือนะทำแต่ละอันให้ลูกศิษย์คนสำคัญ
เข้มเลย
นะครับ
แปดสี่ยอด
นะอันนี้เจ็ดยอด
ตะกรุดครับ
ตะกรุด พ่อปานตะกรุดปูสุก
เพราะคงก็มีนะของผม
แหวนปู่ยิ้ม นี่ อ่ะ ก็ต้องบอกว่า สุดยอดของเครื่องราง นะปู่ยิ้มวัดหนองบัวท่านมรณภาพตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะ แหวนที่รอดของท่าน นะ ก็ทรงอานุภาพ แก้กันเสริมดวงได้ทุกอย่าง
เจ็ดวันพอดีเจ็ดยอดคุ้มเจ็ดวันเลย
นะแท้ๆไม่ค่อยเจอ นะ สองนาทีแล้วกัน นะสองนาทีแล้วกันคือถ้าอยากให้ผมแบ่งปันพระง่ายๆเพื่อนๆก็พิมพ์อะไรกันเข้ามานะครับ
หายากมากนะผมบอกว่าโคตรยากอ่ะ
คือแหวนตัวเปล่าๆเนี่ย ในประเทศเนี้ยเจอก็นับวงได้อ่ะ
และขาด
อ่าแล้วส่วนมากจะเปื่อยจะขาดก็ร้อยกว่าปีอะครับ
เปื่อย
นะราคาแรกมาเวลาเดิน สามพันห้าร้อยบาท ไหนๆก็ใส่มาแล้วขอเกรงใจราคาทองนิดนึงครับ
ขอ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 ขามราคาทองได้ไหม
ทองก็ต้องมีสองหมื่นนะนะใหญ่ขนาดนี้ทองก็ไม่มีสองหมื่นหรอก ลงยาด้วยนะทองลงยา อันนี้ทองนะครับไม่ใช่สังกะสีเพื่อนๆ ใส่ราคาเกรงใจทองนิดนึงครับ หมื่นห้าไม่น่าจะทำได้อะทองอะ โอ้ ทองอย่างเดียวเนี่ยหมื่นห้าทำไม่ได้หรอกครับใหญ่ขนาดนี้
ตอนนี้ทองแพงด้วย
ใช่ ใหญ่ขนาดไหน ก็เอาว่าเทียบกับเหรียญพ่อหัวพ่อหัวเล็กกว่าบานเลย
ดูข้างดิข้างนี่คนละเรื่องเลยนะโอ้โห
ข้างกันคนละงานคนละเรื่องแล้วลงยาด้วย ไม่ได้หรอกเพื่อนๆอย่าทำอย่างนั้นเลย
เท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันบาทดูราคาแหวนอย่างเดียวเนี่ยห้าหมื่นยังจะซื้อไม่ได้เลย
ครับ
ก็ต้องบอกว่านะถ้าคนออกบัตรส่งไปแล้วไม่ผ่านนะช่วยถามด้วยว่าหยิบแท้ให้ผมดูหน่อย
อืม
อย่าพูดเรื่องบัตร นะครับแต่ผมว่าออกได้ทุกที่ถ้าใครออกไม่ได้มาบอกผม นะ ให้คนที่ดูไม่แท้มาอธิบายเนี่ยอธิบายได้เนี่ยนะผมให้แสนหนึ่ง คือเครื่องรางอ่ะดูง่ายที่รัก ที่เก่าไปร้อยปีเชือกจะเป็นเปลือกไม้อยู่แล้ว
โอ้ง่าย
อ๋อถ้าเกิดเป็นที่อื่นมาเก๊คืนเต็มนะเก๊ผมคืนเพิ่มไม่ห้าหมื่น
ไม่มีทางเป็นไปได้ครับที่จะเก๋
โอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้นี่ซื้อซื้อแหวน ซื้อแหวนแถมทอง
เท่าไหร่เนี่ย
เขียนตัวเลขอยู่สามหมื่น
โอ้ วงเล็กยังไม่ได้เลยทำแบบวงเล็กอ่ะ นี่วงใหญ่นะ
โอ้แหวนเปล่าๆยังซื้อไม่ได้นะมั้งราคานี้ และถ้าไม่แน่จริงเขาไม่ทำทองลงยาไว้แล้วครับเพื่อนๆแล้ววงนี้สมบูรณ์ไม่ขาดไม่ต่อ ส่วนมากเขาจะกลัวขาดกลัวต่อ โอ้โหใครได้เขาราคานี้ ผมต้องบอกเลยนะแหวนเปล่าๆเนี่ยสามหมื่นยังซื้อไม่ได้เลยปู่ยิ้มแท้ๆเนี่ย
โอ้ถ้าแหวนอย่างเงี้ยห้าหมื่นยังหาไม่ได้เลยส่วนขนาดเนี้ย
แล้วแหวนปู่ยิ้มเนี่ยไปนับของแท้ในวงการดูได้เลย มีไม่ถึงห้าสิบวงอะครับ ไม่จริงอะมีไม่ถึงยี่สิบวงด้วยโอ
หายาก
ครับนี่พี่ติ๊กบอกว่าแหวนปู่ยิ้มแต่ละวงอะนะโยนเข้ากองไฟแล้วเสก นะต้องไม่ไหม้จึงใช้ได้ แล้วทองแบบเนี้ยผมเอาว่าหมื่นห้าสองหมื่นจะเลี่ยมได้หรือเปล่าเลยครับ สามหมื่นนะพระพิทิตรการนะครับ เอาฮะต่อไปนะครับ แหวนปู่ยิ้มตะกรุดพ่อปาน ตะกรุดปู่สุข นานๆหยิบมาให้ดูที อ่ะ พระรัตนะ ที่ผมบอกว่าเป็นพระองค์ครูอ่ะ องค์นี้ครบนะ ดูตะกัว ดูลัก ดูชาติดูทองดูสนิมดูดินไทย อันนี้ครบทุกองค์ประกอบความเป็นองค์ครู เอาพันแปดร้อยบาท มีองค์นี้นะจะรู้เลย นะครับว่า ลักร้อยปีเป็นยังไงทองร้อยปีเป็นยังไง ไขเป็นยังไงสนิมเป็นยังไง อ่ะ นะฮะ สังฆจายปู่สุข หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าพิมพ์สังกจาย นะ เอา สองพันห้าร้อย บาท พระสังกระจายหลวงปู่สุขวัดป่าคอมะขามเท่า อ้าวมา พี่วุฒิพงศ์นะครับ ขุนแผน อันนี้ขุนแผน หลวงพ่อโชติวัตโน พ่อโชติวัตโน คุ้นหูไหมครับ
ที่ทำอันนี้นะ
ที่ทำเชือก
ชื่อชื่องูอะ
ใช่ เนี่ย สหธรรมิตรพ่อสดปากน้ำปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นะครับหลวงพ่อโชติวัตโนขุนแผน ของดีฝั่งทน ท่านเก่งมาก อ้าว ขุนแผนพ่อโชติวัตโน เอาหนึ่งหมื่นสี่พันบาท ถ้าพูดถึงบรรดาขุนแผนในสยามประเทศ พ่อโชติวัตโนกับปู่โต๊ะนี่ไม่ได้แพ้กันดังมาก่อนปู่โต๊ะด้วย เอาว่าพระเกจิยุคปีสองสี่แปดห้าขึ้นมาเนี่ยเชือกคาดเอวพ่อโชติเนี่ยเบอร์หนึ่งประเทศไทยด้วย ใครเอาพิมพ์ปิดไป เดินสนามจนรองเท้าขาดก็ไม่เจอครับ นะ อันนี้ เนื้อดิน พ่อกึ่นวัดดอน ยานาวา เนื้อดินพ่อกึ่นวัดดอนยานาวาเอาน้อยคนที่จะเข้าใจจะรู้จักอีก หยิบมาบอกกล่าวเล่าสิบกัน ไม่ต้องซีเรียส ท้ายตลาด
ในเป่าเดี๋ยวคือแต่ไม่รู้
นี่ พระ ท้ายตลาด จากปลูกท้ายตลาดยอดนิยม แม่ผมแล้วจะพูดยังไงนะ เนี่ย ก็ขนาดที่ว่า เกิดสงครามโลกอ่ะ จึงมีการทำพิธีเปิดเอาพระในกุนี้มาให้ ทหารใส่ไปรบอ่ะ พระกุท้ายตลาดใครก็อยากได้ แต่มันเก๊เยอะไง นะ เอากล่องนี้ ใครเอากล่องเนี้ย เนี่ยนะ สามหมื่นห้าใช่ไหม โอ้โห บาเลย อ่ะผมว่าสามหมื่นแปดนะกล่องเนี้ย เอาสามหมื่นแปด กล่องนี้ พอหยอดวัดแก้วเจริญปิดตาเนื้อชันยาเรือ องค์ต้องมีสามพันหายากด้วยสายพอหยอดไม่เคยเจอไม่ค่อยเจออะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบหกองค์ องค์ละสามพันก็เกินแล้ว สามหมื่นแปดตะกรุดพ่อหยอดวัดแก้วเจริญลูกอมพ่อหยอด พี่แอน เนี่ยพี่แอน อันเนี้ยสร้างประมาณสามร้อยองค์ เนื้อชันยาเรือ เชื่อไหม ว่าสายพ่อหยอดยังแทบไม่มีกันเลยชุดเนี้ย ที่ผมได้มาจากบ้านนั้นนะเอาไม่เป็นไรเขาเขียนมาเท่านี้ก็เอาเท่านี้ มาเพื่อนๆคิดว่าพระอะไรที่พิธีดีที่สุดในโลก
ผมตอบแทนนะ
เอาตอบว่า
ที่น่าตัว
ยี่ห้าศตวรรษ แล้วก็แปลกนะ ที่ไหนมียี่ห้าที่นั้นมักจะมี นะฮะภาวะศาสตร์
เหมือนพิธีพี่พิธีน้องอะยาเสร็จแล้วก็วัดประสาท
อ่าเออนี่พูดถูกเหมือนพิธีพี่พิธีน้อง นะฮะ ภาวะศาสตร์ดูยังไงเนื้อเป็นกระแจะไหม เนื้อชมพูนี่ก็จะเหมือนสมเด็จองค์นั้นน่ะถูกไหม เนี่ยเม็ดเม็ดเนี่ยคือเนื้อบางขุนพรหมสองพันห้าร้อย ส่องดูข้างในต้องเจอเนื้อบางขุนพรหม เหล็กดูดดูดติดไหมผมก็ชอบลองไปเรื่อยนะ พุทธจารย์โตวัดประสาทเนื้อขาวกับเนื้อชมพู คิดถึงสิ่งแอดโอ นะข้างในจะต้องมีเนื้อบางขุนพรหมปีสองพันห้าร้อยที่แตกกุปีสองพันห้าร้อยนะอยู่ข้างในเนื้อ เนื้อลังเม้งพี่ชายสมอย่าพูดบัญจีด เนื้อลังเม้งเป็นแบบไหนใครอธิบายได้บ้าง ลังเม้งคือลังอะไรไม่เป็นเรื่องตลกอะครับพระที่เหลือมันเหลือเยอะเขาก็ไปเก็บใส่ลังส้มยี่ห้อเม้ง คนบอกละอยู่ในลังเม้ง คนขายพระมาขยายความกันคำว่าเนื้อลังเม้งผมมาค้ำคำ อ้าวคู่นี้เอาไปเอาไปอยู่คู่กัน นะครับเอาแปดพัน นะคู่นี้เอาแปดพันเนื้อแดงเนื้อขาวหายาก ยี่ห้าศตวรรษเนื้อดินเท่าไหร่จะเหมาทั้งหมด ผมต้องบอกก่อนนะว่า นะ ในประเทศนี้ผมกล้าพูดนะคนด่าผมได้มีอยู่สามคน หนึ่งในนั้นคือโกเจี๊ยบ
อย่าผมผมผมพูดแทนแต่ก็ยากไปหน่อยนะ
พอพอไม่ต้องพูด อันนี้คือผู้ใหญ่ที่ดูแลผมตั้งแต่ผมเริ่มเล่นพระ นะครับ อ้าว คู่นี้แปดพันไม่มีใครเอาเก็บโอเก็บ อ้าวปากน้ำรุ่นสี่ เอาพันห้า ปากน้ำรุ่นสี่พันห้าร้อยบาท เอางี้ละกันบอสผมแบ่งปันแฟนเพจก่อนเหลือเท่าไหร่บอสค่อยเอานะ นะครับ รักและเคารพเสมอแต่จัดให้แฟนเพจก่อนบอส ครับพี่แอนพันห้าร้อยบาทนะยี่ห้าศตวรรษอะหนาบางยังไม่เท่ากันเลยเพราะอะไร นะ สร้างพระเป็นแสนองค์บล็อกเขาก็มีเยอะมีหลังเรียบด้วยเจ้าโอ
เออเรียมจะแปลก
มีหลังเรียบด้วยนะไม่ได้มีหลังยันอย่างเดียวนะ
เป็นธรรมดาบางทีปั๊มข้างหน้าแล้วก็ปั๊มข้างหลัง
อ่ามีหลังเรียบด้วยนะมีเนื้อหลายสีด้วย
แต่ได้ไปยิ้มแปดร้อย
อะไรนะ
ไปยิ้ม
แปะยิ้ม
รถปักน้ำ
ปากน้ำนะครับต้องบอกอย่างนี้วันนี้ได้เห็นอย่างนี้แหละครับว่าอันเนี้ย เนื้อแบบนี้นะครับมีน้อย อ่าเพราะว่ากดที่หน้าวัดสุทัศน์
อืม
เนี่ยกดที่หน้าวัดสุทัศน์ เนี่ยเป็นเนื้อว่าน
เขา
นะครับแล้ว
น้ำเลิกว่ะ
ว่านผงตะไบจากพระกิ่ง
เขามีน้ำเลิกอ่ะน้อยอ่ะ
อ่า เนี่ยเป็นน้ำเลิกแล้วก็เอาดินหน้าอุโบสถนะต่างๆทั่วประเทศ ไม่ใช่ดินธรรมดานะ ดินเนี่ยคือดินหน้าอุโบสถนะ วัดต่างๆทั่วประเทศ
น้ำเลิก
นะ รวมออกมาแต่ที่เห็นแบบนี้เป็นองค์นำเลิกก็คือกฎที่นะหน้าวัดสุทัศน์ จะเล็ก
หดหดวัน
อ่าจะเล็กกว่าดินธรรมดา เป็นว่านไง นะครับ ก็เคยมีผู้การท่านหนึ่ง นะสมัยก่อนนะเขาจะไม่แจกตำรวจบังคับนะให้ข้าราชการเนี่ยเอาไป นะ ผู้การ ได้สั่งลูกน้องคัดโอ จากห้าร้อยองค์อ่ะได้ยี่สิบกว่าองค์ที่เป็นน้ำเลิกเนี่ย อันนี้จะหายากหน่อย นะครับวันนี้ไม่เลือกสวยทั้งหมด
ต้องเอาต้องปาเก๋ทุกบ้านอะไร
นะ เนี่ยเอาพิเศษสวยๆเนี่ย นะแอดมินผมไม่รู้นะว่าเพราะแอดมินบอกว่าคือจับไม่มีลำเอียง
โน้ตแยกแค่เนื้อเดียวโน้ตไม่แยกพิมพ์หรอกโน้ตขายเลย
ผมไม่แยกพิมพ์ผมเป็นคนที่เล่นพระไม่แยกพิมพ์ ง่ายๆ
แค่ดินกับว่านพอ
นะครับ ผมเอาสวยให้เท่ากันจะได้ไม่ไม่เถียงกัน แถวบนมีอยู่เจ็ดองค์ก่อนองค์ละสามพัน ห้าร้อยบาท สามพันห้าร้อยบาทคือสวยสุดมีให้เจ็ดองค์นะเนื้อนี้เป็นเนื้อที่กดดำเลิกหายาก อันนี้คือผมพูดตามประวัติ นะครับเป๊ะ ถ้าถามว่าพระอะไรที่พุทธคุณมั่นใจในการแขวนน่ะยี่ห้าศตวรรษ
ก็
แต่ที่บอกราคาไม่แพงเพราะพระสร้างเยอะ
ก็ผู้คุมนักโทษอ่ะโดนนักโทษแหกคุกกับปืนยิงหัวเลยไม่ไม่ออก
ไม่ออกอีกที่รู้มาโดนในสิบหกยิงถล่มทั้งตัวไม่เข้า
เอาข้าวเอาข้าวเลยเนี่ย
ใช่ นะคนที่ได้คือผมที่ผมขานชื่อนะ นะครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าพระหลักแสนเป็นยังไงแต่ผมกล้าพูดว่า หลักแสนบางองค์แขวนไม่สบายใจเท่ายี่ห้าศตวรรษถ้าคุณไม่ได้คิดว่าจะซื้อพระไปเพื่อหวังขายซื้อพระเพื่อคุ้มครองตัวนะยี่ห้าศตวรรษดีที่สุดในโลก อ่ะสี่องค์เอาไปองค์ละนะ เอาไปองค์ละ เนี่ยสองพันห้า ครับพี่ประชากรหนึ่งเอาไปองค์ละสองพันห้า อันนี้คือเนื้อพิเศษนะเนื้อนำเลิกใครจะเรียกเนื้อแร่เรียกเนื้อว่าแล้วแต่ผมบอกว่าเนี่ยคือเนื้อนำเลิกกดที่หน้าวัดสุทัศน์ อันนี้คือนำเลิกอ้าวอีกองค์หนึ่งมีใครปิดไหม นะไม่ต้องปิดผมเอออันนี้ออก เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หกองค์หกองค์ องค์ละสองพันปิดไป หกองค์องค์ละสองพันพิมพ์ปิดไป มีหกองค์ พี่ปียพงษ์ห้า เหลือองค์เดียว พี่ กัตถพลหกถึงพี่กันทพลจบแค่นี้ ก็ นี่ มีองค์นี้ นะองค์เนี้ยเอาพันห้า มีตำหนิหน่อยพันห้าร้อยบาท เนื้อวันนี้ทำเกไม่ได้ พี่แอนปิด นะส่วนที่เหลือด้านบน สวยทุกองค์เอาไปใช้กันเพื่อนๆ จะมีจีวรริ้วจีวรเรียบ จีวรอะไรก็แล้วแต่เอาไปใช้กัน นะองค์นี้ลายสวย อันนี้เป็นลายในเนื้อเลยนะ เอออันนี้เป็นลายในเนื้อเลยนะ นะ ยี่สิบแปดองค์เอาไปใช้กันเพื่อนๆยี่สิบแปดองค์สวยทั้งหมดองค์ละหนึ่งพันบาทพิมพ์ปิดไป ผมยังแขวนเลย คุณเชื่อไหม พระที่ผมแขวนใช้ มี ขุนแผนวัดถ้ำขุนแผนที่หลวงพ่อให้มาปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดและยี่ห้าพุทธศตวรรษเนื้อดำ ตะกรุดเมตตาพ่อพินปกหลวงพ่อพิมพ์อะไร ลูกอมพ่อพินรถอุบล สิ่งที่ผมขาดไม่ได้คือยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษครับผมบอกไว้เลย เนี่ยพี่ตุ้มพี่ยงยุทธพี่ขวัญพี่หิรันเศษถึงพี่หิรันเศษนะครับ